ความเหงา ของคนที่กำลังจะจากโลกนี้ไปใน 7 วัน เพิ่งมีโอกาสได้ดูหนังเรื่อง The Whale เหงาเท่าวาฬนะครับ ก็คือเป็นหนังที่ ได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะครับของ เบรนดอนเฟรเซอร์ที่ เป็นออสการ์ของปีที่แล้วนะครับ ที่เขาได้รับ รางวัลเนาะ นักแสดงชายยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์ และไม่แน่ใจว่าหลายเวทีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือได้ออสการ์นะครับ ก็ เพิ่งมีโอกาสได้ดู เพราะว่า มันมีลงเหมือนกับไม่ได้ฉายในไทยหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าล่าสุดคือ Netflix เอามาลง นะครับ เรื่องเหงาเท่าวาฬก็ มันก็เป็นเรื่องราวของคนที่ อันนี้ spoil ได้นะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเนื้อเรื่องมันก็มีโผล่มาให้เห็นบ้างก็คือแบบประมาณว่าของคนที่ กำลังจะจากโลกนี้ไปใน 7 วัน แล้ว ปมต่างๆ ในใจของคนที่กำลังจะจากโลกนี้ไปอ่ะ แต่ไม่ยอมรักษาตัวเอง เพราะว่ามีเหตุผล อยากเก็บตังไว้ให้ใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย และเขาอยากที่จะละ ขอโทษใคร อยากที่จะคุยกับใครเป็นวาระสุดท้าย คือ ชั้นเชิงของหนังคือหนังอะ แทบจะไม่มีถ่ายนอกสถานที่อะไรเลย คือถ่ายแค่ในห้องแคบๆ แต่สามารถ บอกเล่าแล้วก็ มีสตอรี่ที่แบบดูไม่น่าเบื่อเลยอะครับ ดูไม่น่าเบื่อ ดูแบบสามารถเฉลยมาได้เรื่อยๆว่าตัวละครนี้มีปมอะไร ตัวละครมีไม่กี่ตัวครับ มีพระเอก เพื่อนพระเอก แล้วก็ เด็กคนแปลกหน้า แล้วก็ลูก แล้วก็ภรรยาอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ ก็ ค่อยๆเฉลยมาเรื่อยๆว่าทำไมเพื่อนคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต แล้วทำไมเด็กคนนี้มาเกี่ยวข้องในชีวิต ทำไมลูกเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเมียเป็นอย่างงี้ แล้วทำไมพระเอกถึง ต้องรู้สึกผิด อะไรกับชีวิตขนาดนี้ แล้ว คือมันเป็นความเหงา จริงๆ แต่แอบเซอร์ไพรส์เราไม่รู้ว่าคนอื่นรู้คนหรือเปล่านะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่า ในเรื่องคือมันมีเกี่ยวกับ gender เกี่ยวกับเพศมาด้วยอะไรเงี้ย แล้วเราเพิ่งรู้ แล้วเราก็รู้สึกแบบ ทัดใจเหมือนกัน แล้วลองย้อนถามตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าเราต้องอยู่คนเดียว ในวาระสุดท้ายของชีวิตอะ เราอยากจะขอโทษใคร เราอยากจะพูดอะไรกับใคร หรือว่าเราอยากจะสื่อสารอะไรกับใคร หรือว่า เราจะสู้เพื่อตัวเราเองหรือเปล่าเราจะสู้เพื่อที่จะอยู่ต่อหรือเปล่าหรือว่าเราจะอยากไปจากไปหรือว่าถ้าสมมติว่าคนที่เรารัก ไม่อยู่แล้วหายไปจากโลกนี้หมดแล้วอะ เรายังอยากอยู่หรือเปล่ามันก็แบบ ทำให้ ได้ย้อนกลับมาคิดถึงตัวเองเหมือนกันเนาะว่าแบบ ถ้าเป็นเราอยู่ในภาวะอย่างนั้นอะมันจะเป็นยังไง เนาะก็เป็นหนังน้ำดีอีกเรื่องนึงเนาะ The Whale เหงาเท่าวาฬก็เป็นความเหงาของคนที่ เป็นความเหงาของคนที่ใกล้จะจากโลกนี้ไปใน7วันอะไรเงี้ยเป็นการ เคาน์ดาวน์ชีวิตในช่วงสุดท้ายวาระสุดท้ายของชีวิตอะไรเงี้ยมันก็ เอาจริงๆหนังก็ให้แง่คิดในหลายๆอย่าง ในหลายๆอย่างคือให้แง่คิดว่าแบบ การคิดในแง่บวก ของตัวละครหรือว่าแบบความเทาของตัวละครคือ สรุปแล้วทุกตัวละครในเรื่องเนี้ย ตามภาษาหนังฝรั่งอะคือแบบค่อนข้างจะเรียวคือ ไม่มีตัวละครไหนขาวสะอาดไปหมดทุกตัว ตัวละครทุกตัวมีความ กลมมีความ เทา ในตัวเอง สูง แล้วแต่มุมมองของการใช้ชีวิตคนเลยอ่ะมันดูจริงมันดูเรียวแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ซึ่งแบบ มันทำให้แบบ แบบ รู้สึกแบบดีจังว่ะได้แบบ ได้ดูหนัง ดีๆเรื่องนึงแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วรู้สึก เข้าใจความเหงาแต่ว่ามันไม่ใช่ความเหงาที่แบบเราเข้าใจว่าแบบ ก่อนดูนะครับคือแบบรอดูหนังเรื่องนี้มานานละแต่ว่าแบบ ก็ ก่อนดูก็เข้าใจว่าอารมณ์คงประมาณว่าแบบ เดียวดายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคงแบบมันว่าคอนฟ lict ในเรื่องคงไม่ได้มีมากอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครคงมีตัวเขาแล้วก็แบบ ค่อยๆจะจากโลกนี้ไปแล้วก็แบบปล่อยให้ตัวเองเหงาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจอย่างนั้นแต่ว่าพอดูแล้วแบบ มันมีตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้อง กับตัว พระเอกของเรื่องนี้ หลายๆและตัวละครแล้วก็มีความคอนฟ lict ที่แบบ มีเป็นข้อผิดพลาดของแต่ละชีวิตคน ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ ไม่รู้จะโทษใครได้ด้วย บางทีข้อผิดพลาดในชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะว่า คือข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เว้ยในชีวิตของแต่ละคน มันมีความเทาเกิดขึ้นในชีวิตของคนได้ แต่บางอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปโทษใครหรือว่าไปโทษไปทำไม ท้ายที่สุดแล้วเราแค่ go on แล้วก็ move on เนาะก็เป็นหนังเรื่องดีเรื่องนึงที่ดูแล้วรู้สึกแฮปปี้ที่ได้ดูนะครับก็ ให้ 10 เต็ม 10 เรื่องนี้ ควรดูหน่อย ใน Netflix Thailand มีแล้ว มีฉายแล้ว ก็ไปดูนะครับ สมกับที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สามสาขาในปีที่แล้ว แล้วก็ได้รางวัล Best Actor นะครับ ก็คือนำชายยอดเยี่ยมก็เนาะ คนนี้ก็คือเป็นพระเอก The Mummy มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เหมือนกับหายไปนานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาแสดงใหม่ แล้วก็ได้ออสการ์ปีที่แล้ว ก็สมราคา การแสดงสมราคา เขาแบบมีมิติ แล้วก็มีมิติในการแสดง แล้วก็มีมิติ มีชั้นเชิงในการนำเสนอของหนังเรื่องนี้ ก็ดูครับ จะไม่เสียใจเลยครับ เอาจริงๆ คือดูครับ มันเป็นอุทาหรณ์ แล้วก็มันเป็นแง่คิดอีกแง่มุมหนึ่งที่แบบ เฮ้ย แล้วก็แบบเซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์ในเรื่องคือแบบเซอร์ไพรส์หลายจุด ฮะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครช่วงหยุดยาว หรือว่าวันหยุด หรือว่าตั้งใจดูเลยก็ได้อะ ก็ดูแล้วจะไม่เสียใจครับ ใน Netflix ครับ ดูได้ครับ บ๊ายบาย